ชามีแม่ นี่เป็นน้ำซุปกับก๋วยเตี๋ยวเส้น ลืมเอาผักใส่นี่ ไม่เป็นไร ไม่พองมากเดี๋ยว ก็ หยองเฮ็ดอีหยังหยอง
ทำช็อกโกแลตชิพคุกกี้
โอ้โห
อีกแล้ว
ทำให้ใคร
ทำให้พ่อ
ทำให้พ่อ
อือฮึดู
ดูอันเก่า
อันเก่าเหลืออีก สาม
เหลือสามชิ้นเองเหรอ
ครับ
อันนี้พ่อกินคนเดียวเนาะ
อือฮึ
เออหมดแล้วทำให้พ่อเหรอ
ครับ
โอ้โห
อือฮึ
นั่งมักคักจ้ะทุกคนหั่นละวันหยุดที่ผ่านมานี่นั่งกินไป มือละสองสามชิ้นอาจจะกินกับกาแฟ
ครับ
บัดนี้ก็ อาหยองก็เห็นว่ามันหมดแล้วก็เลยเฮ็ดไว้ให้พ่อจ้ะมีเวลา เออ ก็บ่ได้เบิ่งทุกขั้นตอนเนาะเพราะว่าเพิ่งเฮ็ดไปเองจ้าทุกคน
ครับ
ก็เลยเอาแบบเดี๋ยวอเล็กอาจสิเอาไปอบแล้วเนาะโอเค
ครับ
โอ้ยเอาใจวันหยุดนี้เอาใจพ่อคณะ ใส่ดีๆครับลูกใส่สวยๆเวลาทำอะไรก็ช่างครับทุกอย่างสวยงามเป็นเรื่องดีครับ
ไม่ได้
หัดหัดให้มันสวยก่อน นะใส่ลงไปเลยเออ ทำให้มันสวยแล้วมันจะเกิดความเคยชิน
ทำไมนี่เล็ก
<laughs> เล็กสินะ เดี๋ยวอันนึงนู่นฝั่งนู่น อืม อืม
อย่างนี้
เอาไปอบใช่ไหม
ครับ
อืม
ใส่เตาอบ
อืม
ความร้อนสองร้อยองศา
อืม
ใส่ตรงกลาง
อืม
ประมาณสิบถึงในเก้าถึงสิบนาที
อืมอเล็กเพิ่งทำไปเมื่อกี่วันนี้เองเนาะ อาทิตย์ที่แล้วเนาะอเล็กทำไปอ่ะ ทำอีกแล้ว
คิดว่าได้แล้วครับทุกคน
หอมเนาะ
หอมอีหลีเด้อ อู้
<laughs> สวยอยู่
ครับ
อ่ะวาง
แล้วก็
ไปเอามาอีก
ถาดที่สอง
อืม
ว้าว
อืม ใส่ไป หอมเลย อืม
อืมทุกคน ว้าว
อืม ได้แล้ววางเดี๋ยวไปเอาถาดนั้นมาลง
ครับ ถาดที่สาม มีช็อกโกแลตเยอะ
<laughs>
อย่างนี้
อือหือ ได้กี่ชิ้นหยอง
ได้แล้วครับ
ได้เยอะชิ้นอยู่โอเค
ได้
อ่า
สี่สิบเอ็ดคิดว่า
ได้สี่สิบเอ็ด อ่า
ครับ
โอเคใส่ถาด
ใส่ถาด
โอ้ใส่ กระปุก
ต้องใส่ดีๆ
ต้องใส่สวยๆ
อือฮึ แซ่บปะทุกคน
<laughs> น่าอร่อยเนาะ
อือฮึ สี่สิบเอ็ด
สี่สิบเอ็ดโอ้ยยืนนับใช่ไหมนี่
ได้ครับ อือฮึ
เอาเอาเอาอันนี้ใส่ด้วยรวมด้วยกัน
อันนี้อันเก่า
อันเก่า
เหมือนกัน
อืม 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 <laughs> จ้าทุกคน
อ่ะทุกคน ปิดเทอมครับ มีเวลาทำขนมให้พ่อครับ
อืมโอ้โห
ไว้ให้พ่อ
ไว้ให้พ่อ ชื่อว่า
ช็อกโกแลตชิพคุกกี้
เออ กินสิยอง
อือฮึ
เราไม่ค่อยกินเนาะพ่อกินเยอะเออ
ครับ
ก็เลยอ่ะอะยองเลยทำไว้ให้พ่อ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเปิดเรียนแล้วนะ วันที่เท่าไหร่นะ เดี๋ยวอ่านข้อมูลโรงเรียนนะ
สิบเอ็ด
วันที่สิบเอ็ดเปิดเรียน อืม แมทธิวยังไม่รู้ว่าวันไหน
อืม
น่าจะวันที่สิบหรือสิบเอ็ดเหมือนกัน
วันอังคาร
เพราะว่า วันอังคารของแมทธิวเหรอ
ครับผม
ของอเล็ก อืม วันที่สิบเอ็ด อืม ของของแมทธิวก็น่าวันที่สิบเอ็ดเหมือนกัน แต่เขาไม่ยังไม่ได้เขียนอะไรเนี่ย เออแหละทุกคนนั่นแหละเพิ่นก็เฮ็ดไว้ให้อีพ่อเพิ่นเนาะจ้าทุกคนจ้าก็มีเวลาอีก อ่าอาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์เนาะจ้าแล้วก็สิได้ไปโรงเรียนแล้วหยุดสามอาทิตย์แป๊บเดียวเนาะเล็ก
ครับ
เออนั่นล่ะ <laughs> ขอบคุณนะ
อือฮึ
อืม จะเอาลูกชิ้นหมูด้วยเหรอ
ต้องเอา
กินแต่หมูแดง โอเคไหมแค่นี้
พอแล้วครับ พอแล้ว
โอเค ทำหมูแดง ทำก๋วยเตี๋ยวหมูแดงอีกแล้วทุกคน รัดขั้นตอนให้ท่านผู้ชมเลยนะ <laughs> หมูแดงชิ้นใหญ่ๆ
ไม่จะกินชิ้นใหญ่คนเดียว
เหรอชิ้นใหญ่คนเดียวเลยเหรอ
อืม มันน่ากินใช่ไหมทุกคน
ทำทีก็เยอะๆจ้ะเพราะว่าหนุ่มๆอยู่ด้วยเนาะกลางวันก็จะได้กินด้วยไงทุกคนปกติก็ทำเยอะอยู่แล้วไงพอดีว่าหนุ่มๆปิดเทอมก็ได้มีกินตอนเที่ยงด้วยจริงๆแล้วก็ไม่ค่อยเหลือหรอกเพราะว่าทำเพื่อแบบเสร็จสับมื้อหนึ่งมื้อหนึ่งไปเลยทุกคน เหลือก็กินไม่เหลือก็ไม่ต้องกินตอนเที่ยงให้แต่มันได้อิ่มตอนมื้อเย็นทุกคน
น่ากินบอทุกคน
เส้นไข่นะวันนี้นะทุกคน
ว้าว คิดว่าจะแซ่บครับ
อีหลีปะ
ครับ
อันนี้เป็นถั่วงอกนะที่เราลวกแล้วนะทุกคน ลวกแล้ว ถั่วงอกลวก จ้าทุกคนวันนี้เนาะ ทำก๋วยเตี๋ยวหมูแดงลูกชิ้นหมูเหมือนเดิม แต่วันนี้เราทำเป็นเส้นไข่นะทุกคน นี่จ้ะ น้ำซุปเนาะ แล้วก็นี่หมูแดงที่เราหั่นตะกี้ นี่ โอเค เดี๋ยวเราไปปรุงรสกันทุกคน
อันนี้ของแมทธิว
แล้ว
ครับ ว้าวผมครับพี่เมย์
นี่ของยังบ่
ครับ
เดี๋ยวจะเอาลูกชิ้น เอาแค่นี้บ่
ครับ
No, no, no. Det är bra.
หืม
Okej.
ปรุงรสทุกคนเอาไงโอ้ย
จับดีๆเดี๋ยวมันหกนะเห็นไหมหกแล้วทุกคนชอบกากหมูอะ
ครับ
เสียงอะไร ถ้าอบทลากกันดินพ่อโซ
จมูกยาว
ใครจมูกยาวเวียนหัวกับอนยองเด้
อืม
เผ็ดนะ
Yes.
นี่ยุด
Ja.
โอ้ย du kör. Oh no.
ขอโทษครับ to myself.
ขอโทษตัวเองก็ได้เนาะ
Yeah.
แค่นี้เหรอ
Yeah.
โอเคจ้าปรุงรสเรียบร้อยแล้วจ้าทุกคน โอเคเคียบยองตัก
ลูกชิ้นหมู
อืม
ลูกชิ้นหมู
เอาเท่าไหร่ก็เอา
เอาสี่ลูก
อืม
เอาอีกได้
เอาได้
เอาอันนี้ไม่เอา อย่างนี้ทุกคน
อือหือเป็นตาแซ่บนะยอง
อือฮึ
เอาเลยตักเลยลูก
เฮ้ทุกคน
ลูกชิ้นเอากี่ลูกก็เอาอยู่ในหม้อนั่นแหละ
โอ้ยแต่ลูกชิ้นสี่ลูก
จัมโบ้ไม่เอาเหรอนั่นไงมีลูกจัมโบ้หนึ่ง
มีลูกจัมโบ้โอ้ลูกจัมโบ้
อืม
วางเลย
อืม
แล้วก็เอาสองเพราะว่ามีจัมโบ้
เอาเท่าไหร่ก็เอาค่ะตามสะดวก
แล้วก็ซุป
อืม
บูม บูม
ก๋วยเตี๋ยวหมูแดงนี่กินบ่อยมากนะ
ครับ
อร่อย อืมอร่อยโอ้
yes
น่ากินเนาะ ชามีแม่
นี่
โอเคทุกคน เติมน้ำซุปเรียบร้อยจ้ะยก ยกเลย อืม เดี๋ยวหกลูกเอ้ย
บูม
Okej, mamma får jag det.
From Mama too.
วางเลยเปล่า
สวัสดีครับทุกคน Baksida is here.
เฮ้ย
Baksida is here.
เออ
สวัสดีครับ Baksida is here.
<laughs> ขัดแน่เลย
Baksida.
สวัสดีสวัสดีสบายไหมผมสบายดีบักเขียบมาอีกแล้ว
โอ้โหบักเขียบ
ครับ
ถ้วยจานเท่าหัวเลยถ้วยเอ่อถ้วยเท่าหัวเลยอะชามใหญ่มาก
สวัสดีครับทุกคนปักยองมาอีกแล้ว
โอ้หยองอีหลีเนาะหยองหยองอีหลีเลย
อีหลีเด้อ
ชามเท่าหัวเลยโอ้โหโอเคจ้ะทุกชามใหญ่กว่าหัวหยองนะ <laughs> ทักทายทุกคนนะจ๊ะกินข้าวแลงก๋วยเตี๋ยวหมูแดงลูกชิ้นหมู
แซนไข่
เชิญรับประทานวัชกูดกินน้ำกันจ้า เป็นตาแซ่บ
อืม Jag har bara tre. Nej, jag menar eh, หมูแดง jag menar det.
โอ้ยชิมหมูแดงสักชิ้นดิ
Ska alla smaka? Mm. Vill du igen? Mm.
แซ่บปะ
Mm.
ไปทำดีมาก
Ah, jag tog en kant. Mm.
Vad sa du?
Jag tog en kant, så sida.
อ๋อ
Mm.
เอากด
อืมอร่อยมากไหม
Baksida tog en sida. <laughs>
Så.
ผักชีต้นหอมต้องใส่อีก
อือฮะ
วันนี้มีเส้นไข่
มีเส้นไข่
อือฮึ สูตรใหม่ๆ
สูตรใหม่ๆค่ะ คักนี่ นัวคักของข่อย พี่น้อง ใส่ถั่วงอกดิบพร้อม นิดหน่อย อร่อยไหมพ่อ
Ja.
อร่อยทุกอย่างเนาะ
อร่อยมาก
อร่อยไหม
อืม
มันนี่กินกินใส่
อืม
อือฮึ มีถั่วงอกด้วย
เอาผักดิ
มีผัก ไม่ชอบกินผัก
ต้นหอมผักชี
ต้นหอมผักชี
ใช่ อร่อย
มีใครใส่ชะอมบ่ ก๋วยเตี๋ยว บ่มี <laughs> แซ่บบ่ อือฮึ
แซ่บหลาย อร่อยแซ่บหลายแซ่บแซ่บ แซ่บ แซ่บ
พูดเป็นคำเดียว
อือฮึ
แซ่บหลาย
ครับ
ลองพูดไม่แซ่บดูสิ <laughs>
<laughs>
ลองป๊าป๊าพูดไม่แซ่บดู <laughs> อด
อดเลย
ก็เลยจำใจต้องพูดแซ่บตลอด
What do
<laughs> เดี๋ยวอด
What do you say about
Du kan bara säga แซ่บอร่อย
Yeah.
En dag hvis du säger ไม่แซ่บไม่อร่อย
Yeah, then you throw me out.
<laughs>
I think like this.
ภาคภาคบังคับ เออ ภาคบังคับแซ่บไม่แซ่บก็คือแซ่บต้องกินอ่ะ
You like it? I said.
อืม <laughs> ภาคบังคับไง ก็ตัวเองทำอาหารไม่เป็นเนาะ กินอะไรก็กินแซ่บไม่แซ่บก็แซ่บไปก่อนไง
ใช่ ดีใจดีใจมาก
ดีใจทำไม
เพราะซุปมันแซ่บ
ซุปมันแซ่บก็ดีใจเหรอ
ดีใจ
เออ โอ้คักเนี่ย เออคักเนี่ย แต่หยอง
แซ่บไปดิ
แซ่บทุกอย่าง ลูกชิ้นหมูแม่งวดนี้อร่อยดี
อือหือ
งวดนี้อีกแล้วงวดไหนๆก็อร่อย
ครับ คอมเมนต์ทูเดจัมโบ้
เออโอ้โหเลยเนาะจัมโบ้
ต้องโชว์ทุกคน
อือหือใหญ่จริง กัดให้ทุกคนเห็นดูสิ
เหมือนกันใหญ่กว่า
ใหญ่กว่าจมูกแมทธิวนิดนึง
อืม
อืม
กรอบนะ
ไม่บิดตะบิดตะ โอ้โห ให้ดูข้างในหน่อย โอ้โหมันเป็นจะสีเลยบอกแต่แซ่บเนาะ อืม โอ้โห
เอากินจัมโบ้มันอิ่มแล้ว
กินลูกดึงอิ่มเลยเหรอ
อร่อยมาก
อืม ห่อข้าวให้ป้าป๋า ห่อกระเจียวให้ป้าป๋าพรุ่งนี้
Yes, sure, for me.
ถั่วงอก อันนี้ชอบเอาหมดเลยเนาะ
Yes. I can take everything, sure.
ใส่ถั่วไปให้
Not take mod.
ฮะ
Inte allt.
แค่นี้ กากหมู
Yes.
หมูแดง
Modeng.
เอาเยอะปะ
Oh yes, can take it more. Yeah, that's okay.
พอไหม
Yeah.
ลูกชิ้นหมู
See.
ใส่รวมกัน ป้าป๋าไม่ชอบซุปเยอะเท่าไหร่ทุกคน
No,
ประมาณนี้
I don't need so much soup.
ให้น้ำซุปกับก๋วยเตี๋ยวเส้น ลืมเอาผักใส่นี่ ไม่เป็นไร ไม่พองมากเดี๋ยว ก็ ได้เดี๋ยวใส่กล่อง ใส่อันนี้ใช่ไหมเออ
Yes.
ใส่ได้หรือเปล่า ป้า เออเขารู้แล้ว
For me tomorrow.
เออ
And bowl to eat in.
ฮะ
Bowl to eat.
<laughs> แก้วอันนี้เอาไปอุ่น
Yes, that's good.
<laughs> ชามอืมชามแก้ว
Thank you very much.
โอเคจ้ะทุกคนจ๋าก็มื้อนี้ก็อาหารก็ก๋วยเตี๋ยวเนาะจ้ะตามที่เห็นง่ายๆเลยจ้ะทุกคนจ๋าเพิ่นก็ได้ห่อข้าวน้ำหนึ่งห่อข้าวเนาะพี่น้องนั่นล่ะ
But Baksida be in tomorrow too.
อิ่มสิ
Yes.
เยอะนะน่ะ
And some egg in the morning.
ไข่สองฟองอีก
Nine o'clock.
อือหื อ
Then eat this twelve o'clock.
อือหือโอ้โหคักแน่จ้ะ
And coffee make milk five o'clock.
อาหารเช้าตีห้า
Ah, five, five thirty. Depends. How my brain working? Five o'clock maybe.
ฮะ ตีห้าครึ่ง
Maybe five fifteen. Five thirty.
คักแน่พี่น้องจ๋าฮัลโหลจ้าขอบคุณสุภูสุขคนที่แวะทักทายคลิปวิดีโอนะจ้ามื้อนี้สำบายดีสวัสดีบ๊ายบายจ้า
<laughs>
บ๊ายบาย
Bye bye.